ครับ สวัสดีครับ FC แฟนมวย แล้วก็ FC ไก่ชนทุกท่านนะครับ เจอกับซุ้มตอง 99 อีกคลิปหนึ่งนะครับ ซุ้มตอง 99 นะครับ บ่าวกันวชิรวิทย์นะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงคู่มวยเนาะ คู่มวยถือว่าคู่มวยในฝันหลายคนเลยนะครับ เจ้ากุหลาบดำกับเสือ Black นะครับ ได้เจอกันแน่นอนครับ คู่นี้ได้เจอกันแน่นอน ต่างคนต่างแพ้ ต่างคนต่าง ขออนุญาตนะครับ ลิ้นมันพัน ต่างคนต่างแพ้น็อกมาด้วยกันนะครับ กุหลาบดำแพ้น็อกนาบินล่าสุดนะครับ แล้วก็เสมอน้องโอนะครับ เสมอน้องโอ โอ้ย แพ้คะแนนน้องโอเนาะ สองไฟต์ล่าสุดนะครับ ส่วนเสือ Black แพ้น็อกไอ้เคียมรันนะครับ เคียมรันล่าสุดนะครับ มาเจอกันครับ ซ้ายบวกซ้าย วันนี้มันแน่นอนนะครับ คู่นี้น่าติดตามนะ คู่นี้น่าติดตาม ผมชอบนะครับ ผมชอบทั้งคู่นะ ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาครับ คู่นี้มันนะ มันแน่นอนนะครับ อาวุธหลากหลาย เสือ Black น่าจะมีอาวุธหลากหลายกว่านะ ส่วนกุหลาบดำหนักแน่นอนนะครับ เสือ Black ก็หนักครับ ใครโดนใครหล่นครับ คู่นี้น่าลุ้น วันที่ 27 นะครับ วันที่ 27 กันยานะครับ 67 นะครับ น่าลุ้นน่าเชียร์ มันครับ ถือว่าเป็นวันใหญ่นะ ถือว่าเป็นวันรายการใหญ่ประจำเดือนเลยนะครับ เดือนกันยานะครับ วันที่ 27 กันยา คู่นี้สุดยอดครับเนาะ แล้วก็จะมีอีกคู่หลายๆ คู่ครับที่น่าดูน่าชม อย่างโจ ณัฐวุฒิกับซูเปอร์บอลนี้ก็น่าดูน่าชมนะ น่าดูน่าชมนะครับ คู่ใหญ่ๆ เนาะ อย่างที่ผมรายงานไปก็หลายคู่ อย่างเคียมรันน้องโอ๋งี้ครับ ที่ผมชอบศึก ONE Championship เพราะอะไรครับ เพราะว่านักมวยขอ โปรโมเตอร์จัดนี่ผมชอบอะครับ ผมชอบเลยนะครับ อย่างเคียมรันอยากเจอน้องโอ๋ก็ได้เจอ ได้เจอสมความอยากนะ สมความอยากมากครับ นี่คือเป็นแบบได้ใจ ได้ใจนะครับ ได้ใจเนาะ คู่เสือ Black กับไอ้กุหลาบดำเนี่ย แฟนมวยหลายคนเทไปทางกุหลาบดำเยอะนะ เยอะอยู่นะครับ แต่ผมว่าอาวุธมวยไม่ได้เป็นรองครับ วัดกันที่หัวใจแค่นั้นเองนะครับ อาวุธนี่ไม่ได้เป็นรองกันแน่นอนครับ อยู่ที่หัวใจ อยู่ที่ความนิ่ง อยู่ที่ประสบการณ์ ประสบการณ์ไอ้กุหลาบดำเหลื่อมนิดๆ นะครับ เพราะว่าขึ้นมายืนแท่นตั้งแต่ก่อนเสือ Black นะครับ คู่นี้ฝากติดตามครับ ผมเอียงให้กุหลาบดำเหลื่อมหัวใจนิดๆ นะครับ เอียงให้กุหลาบดำเหลื่อมหัวใจนิดๆ นะครับเนาะ วัดที่หัวใจเสือ Black นะครับเนาะ คู่นี้หนัก หนักได้กันครับ วัดหัวใจนะครับ เจอกันครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ